สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องมีกางเกงในไร้ขอบมานำเสนอนะคะ เป็นผ้ายืดน้ำหนักเบานะคะ ลูกค้าสวมใส่สบายไม่อึดอัดนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ใช้เทคนิคพิเศษในการตัดเย็บนะคะ ตัดเย็บจากผ้าไนลอนและสเปนเด็กนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ระบายอากาศได้ดีทำให้ไม่ก่อเกิดเชื้อราในช่องคลอดนะคะทำให้ไม่เกิดอาการอับชื้นและคันได้นะคะ ลูกค้าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับกางเกงในไร้ขอบนะคะ ยกเซตนะคะ 5 ตัวนะคะ 65 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าส่งฟรีนะคะ มีหลากหลายสีหลากหลายไซส์ให้พี่ๆเลือกกันเลยนะคะ เป็นกางเกงชั้นในนะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ เป็นกางเกงในไร้ขอบ สวมใส่สบายไม่อึดอัดนะคะ ยืดเยอะและก็น้ำหนักเบานะคะ สนใจกดสั่งซื้อไปได้เลยนะคะ หรือลูกค้านะคะต้องการกางเกงอย่างอื่นนะคะ เป็นกางเกงชุดชั้นในอย่างอื่นนะคะ สามารถกดเข้ามาเลือกในตะกร้าได้เลยนะคะ น้องเฟ้นหามาให้แล้วนะคะ ว่าเป็นตะกร้า flash sale นะคะ สนใจกดเข้ามาเลือกกดเข้ามาสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ มีสินค้าให้เลือกเยอะเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นกางเกงชั้นในนะคะ แบบสเตย์นะคะ เป็นสเตย์รัดหน้าท้องนะคะ เป็นสเตย์เก็บพุงนะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ สนใจกดเข้ามาเลือกกดเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือจะเป็นชุดเสื้อชั้นในนะคะ เราก็มีนะคะ สนใจกดเข้ามาเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ วันนี้นะคะน้องมีกางเกงในไร้ขอบของผู้หญิงนะคะ มานำเสนอนะคะ สวมใส่สบายไม่อึดอัดระบายอากาศได้ดี ป้องกันและลดอาการการเกิดเชื้อราในช่องคลอดนะคะ ลูกค้า และลดอาการกลิ่นอับนะคะ ลดอาการกลิ่นอับนะคะ ลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ 5 ตัวนะคะ 65 บาทนะคะ ลูกค้า 5 ตัว 65 บาทนะคะ ราคาเบาๆกันเลยนะคะ 65 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ไปถึง 5 ตัวเลยนะคะ กดเข้ามาเลือกสีเลือกไซส์ในตะกร้าได้เลยนะคะ สนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ มีคูปองส่งฟรีให้ใช้กันด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ